สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by daylight mobile ผมขอแนะนำร้าน OverTopup ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกมากมาย เติมถูกสะดวกปลอดภัยสนใจลิงก์ใต้คลิปครับผม
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม หลังจากที่มีการ nerf perk ต่างๆไปนะผมซึ่งคลิปที่แล้วผมได้ทำการทำคลิปของ perk ตายยากไปนะผมสำหรับคนที่ยังไม่ดูก็สามารถไปดูได้นะ แต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง perk ที่เป็น perk ที่จัดได้ว่าสำคัญมากๆสำหรับเซอร์ในสมัยก่อนนะผมแต่ว่าตอนนี้ก็โดน nerf เป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คือ perk Boon Heal ของเรานั่นเองนะครับผม Boon Heal ของเราก่อนที่จะโดน nerf นะครับผมก็จะมีความสามารถอยู่ที่เมื่อเราทำการจุดโทเทมพรขึ้นมานะผมจะทำให้เราสามารถเนี่ย heal ตัวเองได้นะครับผมโดยที่แบบไม่ต้องใช้กล่องพยาบาลเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มีการ nerf ลงมานะผมให้มันอ่อนลงมากๆเลยนะซึ่งเมื่อเราทำการจุดโทเทมเนี่ยจะไม่สามารถ heal ตัวเองได้แล้วนะครับผมแต่ว่าจะเพิ่มความสามารถในการ heal เพื่อนได้เร็วขึ้น 100% ไม่ว่าเพื่อนจะ heal เราหรือเราจะ heal เพื่อนในระยะของ boon เนี่ยผมแล้วก็อีกความสามารถหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะผมเมื่อมีคนบาดเจ็บเนี่ยเข้ามาในรัศมีของ boon เนี่ยผมจะทำให้เพื่อนทุกคนเนี่ยมองเห็นออร่าได้นะผมออร่าเป็นสีเหลืองนะถ้ามีคนเจ็บเข้ามาเอาง่ายๆคือโดน nerf เรื่องการ heal ตัวเองไม่ได้นั่นเองเนี่ยผมซึ่ง perk นี้บอกเลยว่าเป็น perk สำคัญสำหรับเซอร์มากๆนะแต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะใช้ยากมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับผม perk นี้ก็คงต้องเปลี่ยนไปเล่น perk อื่นกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอา perk นี้ไปเล่นในเกมเลยดีกว่าว่ามันยังน่าใช้อยู่หรือเปล่าใน patch นี้เนี่ยผมโอเคไปเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเลยผม หลุมหายใจไม่ออกโอ้โห จะได้ใช้หรือเปล่าก่อนอื่นเราต้องหาโทเทมก่อนนะครับผมเพราะเราเอา perk โทเทมมานะ ซึ่งจะไม่คุ้มสุดๆเลยนะครับผมใน patch นี้นะใครที่ยังอยากเล่น perk นี้อยู่ผมขอแนะนำว่าเปลี่ยน perk เถอะครับผมเพราะว่าโดน nerf หนักจริงๆนะ เราต้องรอให้เพื่อนมาฮิวให้อยู่ดีอ่ะอุ้ยโอ้โหลิน โอ้เป็นตัวที่เจอแล้วกระตุกมากๆเลยนะครับผม โอ้นี่ไงอาการออกเลย โอเคก่อนอื่นผมขอปั่นไฟก่อนแล้วกันลินผมไม่อยากเล่นด้วย <laughs> รีบจบเกมดีกว่านะผมลินอะ มาวะมันจะมานี่ไงโอ้โห เสียงเฟนมาแต่ไกลเลย แล้วเขาเอาผมเลยไงยังไม่ได้จุดบูนเลย โอเค เฮ้ยโอ้โหตัว warp จัดหลอกมันหนึ่งทีโอเค โหตัวเขา warp จัดเลยอะผมแบบหลงไฟทีนึง เอาไงเพื่อน step ยัดไม้หรือเปล่านี่ไงโอ้เฟดไปไหนวะน่ะ โอ้ทิ้งเลย พังเครื่องเหรอ เอาต่อหรือเปล่าเพื่อน มานี่โอ้มันจะทิ้งผมแล้วล่ะ โอ้ทิ้งจริง <laughs> โอเค งั้นเราก็ย่องไปปั่นต่อเลยดีกว่า ไปจริงว่ะ ผมว่าผมต้องไปหาบุญหน่อย โอเคผมไปหาบูนก่อนแล้วกันก่อนที่เพื่อนจะแกะโทเทมผมหมดนะครับผมตอนนี้คือเพื่อนแทะโทเทมผมเนี่ยไป2อันแล้วนะ คือเพื่อนน่าจะไม่รู้เลยว่าผมเอา perk บูนมาแล้วก็ช่วงนี้ก็ ไม่มีคนเอามาด้วย ก็เลยเพื่อนก็เลยน่าจะแทะเล่นไปหมดแล้ว ขอดูหน่อยดินี่ไงโอ้โหแทะเล่นไปหมดแล้วจะเหลือตรงไหนให้ผมบ้างวะเนี่ย เขาแทะไป2อันแล้วนะ ตรงนี้น่าจะมีหรือเปล่า ขอดูก่อนถ้าตรงนี้ไม่มีน่าจะมีตรงท่อนซุงนะผม โอเคขอเช็คก่อน น่าจะมีตรงท่อนซุงไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหนนะ ขอดูก่อน โอเคอยู่ฝั่งนี้อันนึงขอจุดก่อนเลย มาเมื่อมีคนเจ็บเข้ามาในบูนนะผมจะทำให้เรามองเห็นออร่าเขาได้นะ ผมปั่นเครื่องนี้เลยแล้วกัน จะได้แบบใกล้ๆบูนจะได้ฮิวเพื่อนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเนี่ยผม ฝั่งบ้านใหญ่ก็ยังไม่ปั่นเลยนะหลังบ้านใหญ่ก็เหลือเครื่องอยู่ เพื่อนฮิวไหม ฮิวหรือเปล่าเข้าบูนเลย ดูเราจะมาดูความเร็วกันนะครับผมว่าความเร็วเหมือนจะมาปะ มาเราจะต้องฮิวแบบไม่ใช้กล่องพยาบาลนะผมลืมบอกไปว่า บูนฮิวเนี้ยจะไม่สามารถใช้กล่องพยาบาลฮิวในบูนแล้วก็ฮิวเร็วได้นะผมคือถ้าเราใช้กล่องพยาบาลในบูนเนี่ยมันก็จะยังช้าเหมือนเดิมนะผมช้าตามกล่องพยาบาลเลยนะ คือ perk มันจะมีผลต่อเมื่อเราใช้มือเปล่าฮิวเพื่อนเท่านั้นนะครับผม ลืมบอกเลย เพิ่งคิดได้ แล้วเขาเอาผมไง ทำไมเขาเดินแปลกๆวะทุกคนเดินว้าวๆยังไงไม่รู้อ่ะ ยัดไม้หรือเปล่า นี่ไงเอาไปก่อนทีชี้หน้าด้วย ชี้หน้าด้วย โอเคโอ้แล้วเพื่อนอยู่ตรงนี้อีก ผมต้องฉีกว่ะเฮ้ยเขาเฟดระยะสั้น ผมนั่งย่อสเต็ปยังนั่งย่อตรงนี้3คนเลย เจอใครหรือเปล่าเอา แล้วโดดไปหนึ่งที โดดไปก่อนหนึ่งทีนี่ครับผมเราจะเห็นออร่าเพื่อนนะถ้าเพื่อนเจ็บแล้วก็อยู่ในเสาขาวหรือเปล่าไม่น่าจะมี โอ้ยโอ้โหมีด้วย ไม่คิดว่าจะมีนะเนี่ย นึกว่าไม่มีเสาขาวนะเพราะว่าเพื่อนก็ปั่นไปแล้ว2เครื่องเนี่ย โอเคเขาเหมือนจะไล่ผมทุกคนเฟดด้วย แล้วผมสเต็ปวิ่งมั่ว ฟังเสียงครับผม โอเคสวน โอเคการจุกลินเนี่ยผมขอแนะนำว่าใส่หูฟังนะผมจะทำให้เราจุกง่ายมากขึ้นนะ เพราะว่าเสียงลินมันสามารถฟังได้นะผม ทำไมเขาเดินว้าวๆวะทุกคน เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวเกมโหลดอะไรเฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหอยู่ดีเกมก็โหลดอะไรไม่รู้แล้วผมก็เดินไม่ได้ด้วย เมื่อกี้ผมบังคับไม่ได้เลยนะ แล้วเขาก็ไม่เอาผมเลยเหรอ แล้วเขาก็ทิ้งผมไปเลย โอ้โห ปั่นต่อดีกว่าเราไปเจอคนนั้นไง ลากมาหรือเปล่าวะเนี่ย ใจเย็นนะ ผมว่าเกมนี้หน่วงๆเพื่อนมาฮิวให้หน่อยในบูนเลย นี่ครับผมเรามาดูความเร็ว เพื่อนฮิวให้เรานะคือแบบเร็วมากๆเลยนะอันนี้คือการฮิวมือเปล่านะผม คือมันจะ buff ในเรื่องฮิวเร็วมากขึ้นแต่ว่า nerf ทางด้านการฮิวตัวเองนะครับผม โอเคก็ได้อย่างเสียอย่างนะ perk เนี้ยโอเค ผม99ไว้ก่อนนะจะได้ปั๊มแต้มหน่อย เพราะตอนนี้ผมยังไม่มีแต้มจู๊กเลยแต้มจู๊กผมน้อยมากอะ เข้าตุ๊กตาไปรอดึงก่อน ขอดึงหน่อยนะเพื่อนแขวนตรงนี้เลยเป้า แขวนตรงนี้เลย ผมคือ snowman ผมคือ snowman มาแล้วมี2ตัว น่าจะไปอุ้ยโอ้โหแล้วกลับมาตอนผมกระโดดออกพอดี อะไรกันครับเนี่ย แล้ว fade เลยผม step วนต้นไม้มาหนึ่งที step วิ่งวนต้นไม้ step วิ่งวนต้นไม้ โอเคยังได้อยู่ step อะไรกันครับเนี่ย มาทันอยู่ ไปเล่นมาตรงนี้ได้นะผม มาตรงนี้สามารถเล่นได้ โอ้โห ยัดมาหรือเปล่าผมมี 3% ไง ผมวิ่งเร็ว 3% ผม ก็พับเลยนี่ไงไปก่อนทีฉีกเลยครับผม ไม่พังไม้โอเคนึกว่าจะไม่พัง มาไม่ fade ปะ fade ก็ step เดิมครับผม step วิ่งวิ่งมั่ว วิ่งบนต้นไม้ฉีกเข้าหน้าต่างอุ้ยโอ้โหเกือบ ดีที่เขาไม่หันหน้ามาโอ้แล้วทิ้งไปเลยว่ะ ทิ้งผมไปเลยว่ะทุกคน สวยเพื่อนปั่นไฟเลยขึ้นสุดท้ายละ โอ้แล้วเพื่อนล้ม เอาแล้วติดเลย โอเคนึกว่าจะ99ไว้อีก เขาติดเลยนะผม งั้นเราก็ขอเข้า snowman เข้าไปก่อนโอเค <laughs> มีภารกิจนะผมก็เลยต้องเข้าไปบ่อย มาเราก็ค่อยๆคาน ผมต้องออกไปบล็อกให้เพื่อนหรือเปล่าวะเนี่ย ประตูยังไม่เปิดแล้วนะตอนนั้น เขาไล่เฟิงหมิน อยู่ไหนวะบ้านเล็ก โอ้เราแขวนตรงนี้เลยเสายังใกล้ แทบไม่ได้ดิ้นอะมาขอจุกหน่อยเพื่อน ผมขอแต้มจุกหน่อยแล้วกัน แล้วเขาไล่ผม แล้ว fade เลยเหรอโอ้โห fade แล้วผมก็ step วิ่งมั่ว วิ่งเข้าบ้านเล็กกระโดดหน้าต่าง อุ้ยอ๋อแล้วมีตันตู้โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยอยากกันนัดกันมาเขามารอนานอย่างวะเนี่ย โอเคผมต้องไปดึงนะเพราะว่าอีกคนนึงเหมือนจะเปิดประตู ผมดึงเลย ผมดึงเลยผมดึงเลยเพื่อนใจเย็นเมื่อกี้นายกด skill check ไม่โดนใช่ปะ โอเค ประตูนั้นน่าจะเปิดได้ผมแต่ว่าผมต้องไปบล็อกว่ะทุกคน เพราะอีกคนนึงเหมือนจะตายนี่ไงขอบล็อกหน่อยเพื่อน เอ้าไม่วิ่งอะ วิ่งก่อนวิ่งก่อน โดดอุ้ยโอ้เราไม่โดดด้วยแล้วผมเจ็บฟรี อะไรกันครับเนี่ยขอฉีดเข็มเลยแล้วกันเอาแล้วเอาผมเหรอโอ้จะฉีดเข็มซะหน่อย หาจังหวะฉีดก่อน ฉีดเลย ฉีดเลยแล้วผมกระโดดสวน กระโดดสวนแบบนี้อ้าวโอ้โห แบบนี้ก็โดนอีกครับ <laughs> เข็มแดงไม่ได้ใช้ สวยเพื่อน ผมต้องฮิวก่อนทุกคน ไม่งั้นผมออกประตูไม่ได้แล้วเนี่ยเพราะว่าประตูอีกฝั่งนึงยังไม่เปิดอ่ะ ฮิวก่อนไหมเพื่อน เดี๋ยวให้คนฮิวไว้ก่อนไปไหนเนี่ย โอ้คนนั้นออกได้โอเคสวยฮิวก่อนแล้วกัน โอเคทันอยู่ เขา fade ไปไหนวะล่ะ โอ้เรา fade ตึงๆ fade ตึงๆบล็อกให้เพื่อน โอเคน่าจะรอดนะผมเกมนี้ boon heal เราก็ได้ใช้อยู่นิดนึงเนี่ยผม อาจจะไม่ god เท่าเดิมแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ ต้องรอพิจารณาดูเนี่ยผมว่าจะเอาไปหรือเปล่านะสำหรับ perk boon perk นี้ โอเค GG เกมนี้ อีกคนนึงน่าจะโดนไล่อยู่หรือเปล่าวะเฮ้ยมาเขามาหาผมยังไม่อยากจุกเลยตัวอะไรวะ ตัวอะไรเอ่ยอุ้ย Nurse เขาตามผมมาเหรอวะโอ้โหแล้วตามมาจริงด้วย นึกว่าไปเอาเพื่อนอยู่ตรงเครื่องอุตส่าห์วิ่งมาสักไกลเลย ไม่เห็นไม่เห็น <laughs> step เนียน โอ้โห ไม่เนียนแล้วไม่เนียนแล้วตอนนี้เพื่อน <laughs> เพื่อนเขาเนียนกับผมแล้วผมฉีกให้เดี๋ยวผมฉีกให้ ปั่นอะไรตรงกลาง map อะ เออผมมี 3% ผมวิ่งเร็ว ผมวิ่งเร็ว เอาอยู่ปะเนี่ย เหมือนจะไม่ตาม โอเคผมไม่ตาม เรายังไม่ได้จุด boon เลย แล้วด่านนี้คือ boon หายากเอ้ยไม่ใช่ดิโทเทมหายากมากเลยอะ ขอปั่นเครื่องนี้เลยกันใช้ยืดหยุ่นในการปั่น แล้วเขาลากมาเหรอวะเนี่ยโอ้โหจะเสร็จอยู่แล้วเขามีหัวหมู โอ้โหเสียพยาบาลฟรี ดูดิ โหถ้ามีหัวหมูแล้วผมถ้าเราหยุดฮิวอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเคยังได้อยู่ถ้ามีหัวหมูนะผมแล้วถ้าเราหยุดฮิวเนี่ยจะทำให้หลอดฮิวเราลดลงนะครับผม ก็คือนี่คือความสามารถของหัวหมูนั่นเองเดี๋ยวขอไปจุด boon ก่อนแล้วกัน จะได้แบบให้เพื่อนฮิวให้เร็วๆ โอเคแล้วผมเห็นเพื่อน คนนี้ก็เจ็บเหมือนกันนะผม perk boon ก็ทำให้เราสามารถมองเห็นเพื่อนได้ นี่ก็คือความเร็วนะผมเมื่อเราใช้มือเปล่านะ คือแบบเร็วจัดๆเลย กล่องพยาบาลไม่มีผลในระยะของ boon นะผม โอเคฮิวเพื่อนฮิวให้ผมฮิว2เร็วแค่ไหน ดูความเร็ว โหได้อยู่ แต่ว่าก็ฮิวตัวเองไม่ได้แล้วด้วยผม ผมจะฝืนไงแล้วเขาก็ขยันลากกันมา ผมฝืนเลย จังหวะนี้ เอาไงเพื่อน นี่ไงแล้วผมติดเลยโอเคเดี๋ยวผมฮิวให้คนนี้ก่อน คนนี้เขาแอบมานั่งฮิว ตัวเองมาเพื่อน โอเค มาปะเนี่ยเฮ้ย Nurse Calling เหรอ เขามองออร่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผม แล้วเขาเปลี่ยนเป้าหมายโอเค ผมว่าผมไปปั่นไฟก่อนเฮ้ยเดี๋ยวกระตุกอะไรวะเนี่ย ด่านนี้กระตุกอีกแล้ว โอเคงั้นผมก็ขอปั่นไฟกับเพื่อนตัวนี้มีคนปั่นอยู่ โอเคปั่นเลย ผมต้องไปดึงนะเนี่ย อีกคนดึงโดนไล่เนี่ยผม เหมือนเขาจะเฝ้านะ โหฆาตกรเฝ้า แบบนี้ช่วยไงวะเนี่ย อาจจะต้องเทรดกันลงมาโอ้โหค้างอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหถ้าคลิปค้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร ตอนนี้เขาเฝ้าอะแน่ๆชัวร์ๆเข้ามาปะเนี่ย เนียนผมเนียนเป็นกำแพงโอ้เห็นผม แย่ละโอ้แล้วเขา fade กลับไปเลยไม่ใช่ fade ดิ blink โอ้โหเจอลินบ่อยก็เป็นอย่างนี้แหละช่วงเนี้ย ผมดึงเลย เห็นครับผม ไป ลาก่อนเพื่อน เอาผมต่อหรือเปล่าน่าจะเอาเพื่อนได้ผม โอเคเอาเพื่อนแบบนี้เราก็เดี๋ยวผมจะ โอ้โหแล้วเพื่อนลากเข้าบูน ผมจะลองให้ดูนะผมว่า perk บูนเนี่ยไม่สามารถฮิวพยาบาลได้นะ โหแล้วเพื่อนอยู่ตรงนี้ด้วยไง สวยเพื่อนปั่นเลย นี่ปั่นเลยครับตอนเนี้ย ล้มมาหน้า โอ้โหเรียบร้อย <laughs> แบบนี้ช่วยไงวะเนี่ย โอ้โห เพื่อนต้องคานออกอะเนี่ย คือแล้วเขาไปนอนอยู่ตรงนั้นนะผมจะดึงยังไงก่อนแล้วฆาตกรเฝ้าไง โอเคสวยเพื่อนคานออก โอ้โหไม่คานออกอะ ต้องคานออกไปไกลๆเลยเนี่ยผม คือถ้าอยู่อย่างนี้ผมดึงไม่ได้นะ อย่างน้อยผมก็ต้องดึงได้สักหนึ่งคนนะถ้าเขาคานออกอะ แล้วคนนั้นเขาก็ปั่นยับเลยผมต้องฉีดเข็มแดงว่ะ แต่อีกคนนึงไม่น่าทันนะถ้าเพื่อนไม่คานออกอะ ผมดึงไม่ได้แล้วตอนเนี้ย ต้องปล่อยคนนึงตายว่ะทุกคน โอ้โหคนนั้นเขาบอกไม่ต้องช่วยว่ะ เรียบร้อยผมเอาเวลาไปปั่นไฟดีกว่าปะเนี่ยเพื่อน โอ้โห เรียบร้อยครับผมเสียไปหนึ่งคนแล้วรีบปั่นเลย มา แน่ๆชัวร์ๆโอ้โห เราเข้าทางตันโอ้ยโหกระตุกอะไรกันครับเนี่ย กระตุกเกินโอ้โห กระตุกเกิน ไม่ไหว โอ้โหแบบนี้ สวยเพื่อนแล้วผมตีทนทาน เพื่อนโดนตีให้ผม โอ้ยแต่เครื่องสวย ผมฉีกเลยผมสามารถจุกได้นะผมเพราะว่าผมมี perk โทรศัพท์นะ ผมยังสามารถโดนตีได้อยู่ผมติดสถานะทนทานอยู่ตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวผมรอให้ดีกว่ามา แต่ผมกระตุกมากเลยทุกคนตอนนี้เครื่องจะร้อนแล้วนะ เครื่องเหมือนจะร้อน เฮ้ยเอาไงปล่อยแห่ด้วย โอเค เหมือนเขาจะไม่เอาอ่ะทุกคน โอเคเหมือนจะไม่เอานะ เฮ้ยเหมือนจะไม่เอาเหรอเอ้ยเอาอยู่โอ้โห แล้วผมไปบอกเพื่อนว่าไม่เอาเขาตามผม มาผมฉีกยับเลยกำแพงเยอะเอ้ยเพื่อนอยู่ตรงนี้หมดเหรอ โอ้แล้วเพื่อนฮิวกันอยู่ตรงนี้ หรือว่าไปปั่นไฟให้ โถ งั้นฮิวเลย มา ฉี่ครับผมว่าผม ต้องกลับไปปั่นไฟเครื่องนั้นให้ได้ว่ะทุกคน โอเคเครื่องนี้ ปั่นเลยไม่น่าเสร็จ แล้วเข้ามาไง ผมเนียนปั่นให้เอง โอเค ผมจะเนียนปั่นอยู่ตรงนี้แหละ ข้างเครื่อง ผมเนียน เนียนนะสเต็ปเนียน ไปยัง โอเคน่าจะไปหาตรงบูนเนี้ยผม แตะเลย โอเค กลับมาปะเนี่ย อยู่ไหนเอ่ยเขาพังบูนผม จะมาทางไหน น่าจะมาฝั่งนี้ ผมนี่ทางตันเลยอุ้ยโอ้โห ขอเนียนอย่าเห็นนะโอ้โหเห็นอีกนี่ไงเอาก่อนหนึ่งที นึกว่าจะหันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งโอ้แล้วผมกระตุกมากเลยทุกคนผมไม่น่าไหววะ กระตุกจัด นี่ก็คือสาเหตุที่ไม่ค่อยมีคลิปจุกเท่าไหร่นะเพราะว่ากระตุกแบบนี้ไง แล้วก็โดนฆ่าตลอดเลย เฮ้ยโอ้โหเรามาทางนี้ไงหลอกมาหนึ่งทีใจเย็นเพื่อน <laughs> ใจเย็นนะ เฟดมาโอ้โหแล้วติดตัว วิ่งไม่ได้ มาเดี๋ยวผมดึงให้เอง ไม่รู้ว่าจะดึงได้นานแค่ไหนนะ เอาไงเพื่อน วิ่งมาโอ้แล้วปล่อยแห่แย่ละ แย่แล้วทุกคน เหมือนได้แย่ละ พยายามใช้ กำแพงอุ้ยโหกระตุกอ่ะ กระตุกอ่ะทุกคน ไม่น่าไหวสวนกระแสหน่อยไหมอุ้ยโอ้โหเราค้างไปเลย <laughs> แล้วเพื่อนติดได้โอ้โหแล้วผมค้างไปเลยทุกคนไม่ไหว แล้วเขาเฝ้าแบบนี้ช่วยไงอะ แล้วเพื่อนอ๋อเพื่อนบอกไม่เอาแล้วเพื่อนไม่ช่วยแล้ว เพื่อนโบกมือผมแล้ว โอ้โห เอาแล้วหลุดเกม
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละ1ไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้